นี่แหละคือข้อที่ว่า โลกทั้งโลกกลายเป็นโลกของความโลภ เต็มไปด้วยความโลภ ของคนทุกคน หรือของคนทุกฝ่าย ซึ่งกำลังหันหลังให้ศาสนาของตนด้วยกันทั้งนั้น จนถึงกับไม่มีศาสนาที่แท้จริงเหลืออยู่ในโลก มีแต่พิธีรีตองซึ่งเป็นเพียงเปลือกของศาสนา จึงได้รบราฆ่าฟันกันไปอย่างไม่มีหวังว่ามันจะสิ้นสุดลงได้อย่างไร ขออย่าได้ทำเล่นกับสิ่งที่เรียกว่ากิเลสตัณหาเลย สิ่งที่เรียกว่ากามหรือความต้องการนั้นมันมีลักษณะอย่างนี้ พระพุทธภาษิตจึงมีเกี่ยวกับเรื่องนี้ อยู่มากมาย มากจนเกินกว่าที่จะนำมา อธิบายในที่นี้ให้หมดสิ้นได้ยกตัวอย่างเช่น ตรัสว่านัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำที่จะเสมอด้วยตัณหานั้นไม่มี แม่น้ำคือสายน้ำที่ไหล เชี่ยวเป็นเกลียวไปไม่รู้จะหยุดจะหย่อน แม่น้ำที่จะเสมอด้วยเกลียวแห่งตัณหาคือความต้องการของมนุษย์นั้นไม่มี แม่น้ำใดๆในโลกนี้มันไม่มากมายร้ายกาจเท่ากับกระแสแห่งตัณหาดังนี้เป็นต้น และตรัสว่านะกหาปณวัสเสนะจิตติกาเมสุวิชติ ซึ่งแปลว่าแม้ว่าฝนจะตกลงมาเป็นเงินเหรียญ ความอิ่มในความต้องการก็ยังไม่มีแก่มนุษย์ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าแม้ฝนจะตกลงมาเป็นเงินเหรียญ เหรียญเงินเหรียญทองของประเทศไหนก็ได้ ฝนตกลงมาเป็นเงินเหรียญเท่าไรเท่าไร ความอิ่มหรือความพอก็ไม่มีแก่บุคคลผู้มีความต้องการได้ นี่แหละขอให้คำนวณดูเถอะว่า จิตใจของมนุษย์ ที่เพิ่มพูนไปด้วยความโลภนั้นมันมีลักษณะอย่างนี้ ยิ่งอบรมมันผิดจิตใจมันก็เป็นอย่างนี้มากยิ่งขึ้นกว่าเก่าหลายเท่าหลายสิบเท่าหลายร้อยเท่า นี่แหละคือจิตใจของมนุษย์ในโลกในวันนี้ ในพระพุทธศักราช 2513 ที่เรากำลังมานั่งประชุมกันเพื่อทำมาฆบูชา ในวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายรู้จักลักษณะหรือรู้จักธรรมชาติของสิ่งที่เรียกว่าความโลภหรือความปรารถนากันในลักษณะเช่นนี้เถิด แล้วก็จะได้รู้ต่อไป ตามลำดับตามลำดับว่า ฉิคัจฉาปรมา โรคา ความหิวนี้เป็นโรคอย่างยิ่ง พระพุทธภาษิต ข้อนี้หมายถึงความหิวในทางวิญญาณ ไม่ใช่หิวข้าวหิวน้ำ แต่ได้แก่ความหิวของกิเลสตัณหาซึ่งหิวอย่างไม่มีขอบเขต ถึงขนาดที่เรียกว่าภูเขาเป็นทองทั้งลูกลูกทั้งสองลูกก็ไม่พอแก่ความประสงค์ของคนคนเดียว ความหิวทางวิญญาณ หมายถึงความหิว ด้วยอำนาจของความหลง มีความทะเยอทะยานไม่มีที่สิ้นสุด หิวในเรื่องกิน นั่นยังไม่เท่าความหิว ในทางของกิเลสตัณหา คือความหิวในทางกามหรือความหิวในทางเกียรติ เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติสามเรื่องนี้เป็นที่ตั้งแห่งความหิว ความหิวในทาง อาหารทางการกินนั่นไม่เท่ากับความหิวในเรื่องกามและเรื่องเกียรติ ที่พระองค์ตรัสว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งนั้นเป็นความหิวในเรื่องกามและเรื่องเกียรติ เมื่อใดกระหายที่จะได้เรื่องกามและเรื่องเกียรติแล้วมันก็เสียบแทงจิตใจ ที่ว่าเป็นโรคนั้นหมายถึงเสียบแทงจิตใจ การหิวข้าวไม่เสียบแทงจิตใจมากเหมือนกับหิวกามหรือหิวเกียรติ นับว่าเป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวัง อย่าให้ความหิวชนิดนั้น ครอบงำได้ ความหิวชนิดนั้นครอบงำเมื่อใดแล้วก็กลายเป็นเปรตไปทันที คำว่าเปรตนั้นหมายถึงผู้หิว หิวในทางจิตในทางวิญญาณ อย่าได้ไปเข้าใจอย่างลูกเด็กๆว่าเปรตไม่ได้กินอาหารแล้วก็ผอมโซ แต่เข้าใจอย่างผู้หลักผู้ใหญ่ว่าคนที่หิวในเรื่องกามเรื่องเกียรตินั่นแหละมีดวงวิญญาณที่ผอมโซ และเป็นเปรต สมตามพระพุทธภาษิตนี้ที่ว่า ชิคัจฉาปรมาโรคา ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง พวกนายทุนก็หิวพวกกรรมกรก็หิว มันก็เป็นเปรตกันไปทั้งสองพวก เรียกว่าโลกนี้จะเป็นโลกของเปรตไปแล้วก็ได้ เพราะเต็มไปแต่ด้วยคนหิว และหิวอย่างยิ่งหิวอย่างร้ายแรงหิวอย่างบอกไม่ถูก หิวในการที่จะมีนั่นมีนี่เป็นนั่นเป็นนี่จะชนะพวกนั้นจะชนะพวกนี้ ความหิวทุกอย่างนี้เป็นความหิว ที่ทำให้ดวงวิญญาณผอมโซกลายเป็นเปรตไปทั้งนั้น เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก <coughs> มนุษย์เราถ้าพิจารณาข้อนี้กันให้ดีๆแล้วก็จะเกิดความสลดสังเวช สงสารคนหิว แล้วก็จะได้ช่วยกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก้ไขให้คนหิวนั่นหายหิวซึ่งเป็นการกุศล แต่เดี๋ยวนี้ตนกลับเป็นเปรตเสียเองเป็นคนหิวเสียเองหิวยังไม่มีที่สิ้นสุดเสียเองด้วยกันทุกคนแล้วใครเล่าจะเป็นคนช่วยใคร อย่าอวดดีไปว่าจะ ทำหน้าที่ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้แต่แท้ที่จริงแล้วตัวเองก็เป็นคนป่วยเป็นคนหิวหรือเป็นเปรตเสียเอง เพราะว่ามีความโลภเกินไป จึงตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ มีพระพุทธภาษิตสืบต่อไปที่ควรจะเอามาพิจารณากัน คือเรื่องความทุกข์กับเรื่องความสุข มีพระพุทธภาษิต ว่านัตถิกามาปรังทุกขัง ความทุกข์อื่นนอกไปจากกามนั่นไม่มี นัตถิสันติปรังสุขัง ความสุขอื่นนอกไปจากความสงบนั้นไม่มี เป็นของคู่กันอย่างตรงกันข้าม ทุกข์อื่นนอกจากกามนั้นไม่มีสุขอื่นนอกจากความสงบจากกามนั้นไม่มี ถ้ามีความทุกข์ก็หมายความว่ามาจากกามคือความอยากความหิว ถ้ามีสุขก็หมายความว่ามาจากความสงบเสียได้ซึ่งความอยากนั้น นี่เป็นแม่บท <coughs> ของเรื่องสุขเรื่องทุกข์ กินความครอบคลุมไปถึงความสุขและความทุกข์ทุกชนิด ขึ้นชื่อว่าความทุกข์แล้วจะต้องมาจากความอยาก คำว่าความอยากนี่หมายความว่าอยากด้วยความโง่ความหลง ถ้าต้องการด้วยสติปัญญา ก็จะทำหน้าที่ของตนตามที่ควรทำแล้ว นั่นเขาไม่เรียกว่ากามไม่เรียกว่าความอยากไม่เรียกว่าตัณหา ถ้าเรียกว่ากามว่าความอยากว่าตัณหาแล้วหมายถึงความอยากเพราะความโง่ คือความอยากของกิเลสตัณหานั่นเอง ระวังให้ดีอย่าเอาไปปนกันเสียจะทำให้เข้าใจ พระพุทธภาษิตไม่ได้จะไม่รู้ศาสนาของตัวที่พูดว่าความอยากเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เมื่อพูดว่าความอยากในภาษาบาลีนั้นหมายถึงตัณหา แต่ในภาษาไทยนี้กำกวม จึงต้องแยกกันว่าถ้ามีความอยากด้วยความโง่มีกิเลสตัณหาเป็นต้นแล้วนำมาซึ่งทุกข์ ส่วนความต้องการด้วยสติปัญญาที่จะทำหน้าที่ของตนนั้นไม่รวมอยู่ในที่นี้แต่จะเป็นเครื่องแก้ทุกข์ เรามีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีแล้วมีความอยากความต้องการที่จะทำหน้าที่อันนั้นให้ถูกต้องอย่างนี้ไม่เป็นทุกข์แต่เป็นทางนำมาซึ่งความสุขคือจะให้ระงับความอยากนั่นจะได้ ในโลกนี้ กำลังเต็มไปด้วยความใคร่หรือความอยาก หรือว่ากำลังเต็มไปด้วยความสงบจากความอยากก็ลองพิจารณาดูเองก็แล้วกัน มองดูไปทั่วทั่วโลก ว่าโลกนี้เต็มอยู่ด้วยความใคร่ความอยาก หรือว่าเต็มอยู่ด้วยความสงบจากความใคร่ความอยาก นั้นเราก็จะเข้าใจพระพุทธภาษิตนี้ได้ทันที ว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นอย่างไร สันติภาพมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร โลกนี้กำลังมีอะไร ที่เต็มไปหมดทั้งโลก นี้เป็นเรื่องของกิเลส ที่จะต้องทราบไว้ เพื่อเข้าใจต่อไป ว่าโลกนี้ ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสนี้อย่างไร